เราเจอแล้วพริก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 นี่ เราจะไปตำหมักแตงกินจ้ะฮ่าไอ้โจมันก็ไม่บอกบ้านมึงมีทุกอย่างเลย เจอแล้ว สูตรเด็ดเคล็ดลับพริกโรมาเนีย อืม ไปตำ
ราสเบอร์รี่อร่อยหวานมาก
ใช่ ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ อ้าว my god we got chili พี่แอน เอาไปตำแตง That's it chili
Uh, uite, țelină.
Okay that's one
Vezi treaba?
I know but not no
No?
อืม
Nu.
Oh Oh my god
Uite, din asta, ni.
Ah very nice
Uite.
โอ้ น่าจะเอาพริกมาทำแกงเขียวหวานเนาะพี่แอนเนาะ
Uite.
โอ้ very nice Oh my god
Vrei? Vrei?
No
No?
No I gonna take this one
<laughs>
this one this one
This one.
this this one อ่ะ
นี่ไงพริกเล็กตั้งเยอะแยะเนี่ย
อืม เจ็บมาแล้วเนี่ย
ไม่พูดถึงว่าเขาน่าจะ
นี่ ได้แล้วพี่แอน
Hai să vezi. Uite, face florile, ni.
Yes, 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 okay.
อ่า นี่ไงแตงแตงมันอันนี้แล้วอ่ะ แตงมัน <coughs> โอ้ยบ้านไอโจ
เนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยเออก็นั่นน่ะสิ
เด็ดเอามาแล้วเนี่ยพอแล้วแค่นี้แหละ อันนี้มันมี brushes
เนี่ยเขา ที่จริงเขาต้องเขาเก็บไปมันสุกแล้วเก็บไปตากไว้อะเป็นพริกแห้ง
โอ้ยดูกระหลำกระหลำโอ้สวยจังเลยอ่ะ บ้านไอโจโคตรอิจฉามึงเลยโจเอ้ยไม่น่าละมึงกลับจังเลย ดู ดูนี่ Oh my god very big <laughs> very beautiful Oh my god แล้วมันมีมันมีต้นแอปเปิลอยู่แอปเปิลแอปเปิล
Apple. Apple.
yeah
Apple.
ไอโจมันเอามะละกอไว้ไหนวะ มันเอามะละกอมาลูกหนึ่งอ่า นี่โคแจ็ค นี่ไงโคแจ็คกับพี่แอน แต่มันไม่ใช่แตง มันเป็นโคแจ็ค
อืม
เราตำไม่ได้หรอก เราต้องตำนี่ตำแอปเปิล
ต้องตำแอปเปิ้ลตำแอปเปิ้ลก็อร่อย
นี่ไงพี่แอนเอาแอปเปิลไปตำ
อืม
เก็บ เอาลูกเนี้ย Can we have?
Yeah.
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 ฮ่า
เขาสูงกว่าเรา โอ้ thank you
นี่เอาไปตำ
นะพี่ถือให้
เอาไป มันไม่ค่อยดกไงลูกนั้นมันแก่
นู่นน่ะลูกนู้นน่ะ
มัน มัน มันอันนี้อ่ะพี่แอน เหมือนจะร่วง
ไม่ลูกข้างบนอ่ะ
ใช่ มันขวนมันน่ะ
Pala.
มันมีแค่ต้นนี้
Nu pot.
ไม่ถึงหรอก
ตัวเจ้าเจ้า
เพราะว่ามันในพอแล้วมั้ง อยู่บ้านเขาน่าจะมีมั้งโอ้เห็นไหม มันไม่ได้
ไม่ลูกข้างบนนู่นน่ะตำกำลังดีแต่มัน
Ei. Ei.
เดี๋ยวหนูขึ้นเอา
เอาไม่ได้